เคล็ดที่ไม่ลับ ฆราวาสธรรม เวลาที่ปฏิบัติธรรมที่บ้านนั้น อาจจะมีเครื่องกังวล ปริโภทความห่วง สิ่งต่างๆที่เป็นความกลัดกลุ้มรุมเร้าจิตใจ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะปฏิบัติธรรมเจริญสติในขณะที่ออกกำลังกายด้วยนั้นนำการออกกำลังกายเข้ามาเสริมด้วย จะทำให้ช่วยผ่อนคลายความเครียดด้วย และสามารถเจริญสติได้ในรูปแบบที่เคลื่อนไหว การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้เรารู้สึกมีความสุข ไม่เครียด ตื่นมาสมองโล่งมาก พร้อมทำงานสุดๆ อันนี้เรื่องจริง ตามงานวิจัยการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ และใช้ชีวิตอย่างแอคทีฟล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายและสมอง เพราะช่วยสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงให้กับร่างกาย ในขณะที่สมองก็ได้รับออกซิเจน และสารอาหารจากการไหลเวียนของเลือดที่เพิ่มขึ้น นำไปสู่การสร้างสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าโดปามีน ด้วยเหตุนี้การออกกำลังกายจึงถูกนำมาใช้เพื่อรักษาอาการผิดปกติทางอารมณ์ เช่น ภาวะซึมเศร้า โรคเครียด โรคนอนไม่หลับ ความวิตกกังวล ร่างกายและจิตใจสัมพันธ์กันหมด จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว อันนี้เป็นเรื่องจริงๆ ดังนั้นจึงขอแนะนำสำหรับคนที่มีภาวะเครียดมาก ไม่ใช่เดินจงกรมหรือนั่งสมาธิเพื่อหาความสุขอย่างเดียวในรูปแบบนั่งท่านั่งหรือท่ายืนนะคะ ให้พยายามออกกำลังกายเป็นท่ายืด จะเปิด YouTube ดูเป็นท่ายืดโยคะก็ได้ หรือการออกกำลังกายแบบง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน และก็เจริญสติดูการเคลื่อนไหวของการยกไม้ยกมือไปด้วย แบบนี้จะช่วยทำให้เราทั้งได้ระบบทางร่างกายที่ดีขึ้น ได้สารแห่งความสุขจากการออกกำลังกายด้วย และได้สารแห่งความสุขจากการที่ทำสติเจริญสมาธิภาวนาในท่าออกกำลังกายด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตความเครียดความกังวลต่างๆไปได้ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ